อย่าทิ้งฉัน อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม
ผมชื่อแดน อายุ สามสิบสอง ทำงานเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ชีวิตผมวนเวียนอยู่กับการเดินทาง ขับรถไปโน่นมานี่ เจอลูกค้า เข้าออฟฟิศบ้าง แต่ไม่บ่อย เดือนหนึ่ง แทบไม่มีวันไหน ที่ได้กลับบ้านตรงเวลา ยิ่งช่วงปลายปี ยอดขาย ต้องทำให้ถึงเป้า เจ้านายก็กดดัน ลูกค้าก็จุกจิก ไหนจะเรื่อง ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่าง ต้นเดือนพฤศจิกายน วันหนึ่ง บริษัทส่งผมไปปิดดีลลูกค้ารายใหญ่ ที่กาญจนบุรี บอกตรงๆ ว่าผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเลย เพราะทำงานขายมาหลายปีจนชิน พอถึงเวลางาน ก็ไปค้าง ทำงานให้เสร็จ กลับกรุงเทพ แค่นั้น แต่รอบนี้ต่างออกไป ผมโทรไปจองโรงแรม ตั้งแต่วันก่อนหน้า โรงแรมในเมือง เต็มเกือบหมด เพราะช่วงนี้มีเทศกาลงานกาชาด ลูกค้าแนะนำโรงแรมดีๆให้ แต่พอโทรไป ก็ไม่มีห้องว่าง ผมหาที่พักตั้งแต่บ่ายจนถึงค่ำ จนสุดท้าย ขับรถวนไปมา แถวชานเมือง ไม่ได้คาดหวังมาก เอาที่หลับได้ก็พอ เพราะขับรถมาทั้งวัน เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว จนกระทั่งเห็นป้ายไฟเล็กๆ ข้างทาง เขียนว่า โรงแรมไพศาลเรส ตัวตึกสองชั้น ดูไม่เก่าแต่ก็ไม่ใหม่ มีไฟสลัวๆหน้าล็อบบี้ ผมตัดสินใจจอด เดินเข้าไปถาม พนักงาน เป็นผู้ชายวัยกลางคน หน้าตาเหนื่อยๆ เหมือนคนทำงานดึกมานาน
พี่มีห้องว่างไหมครับ
เขาเงยหน้ามองผม นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบสั้นๆ
เหลือห้องสุดท้าย จะเอามั้ย
ตอนนั้น ผมไม่ได้คิดอะไร นอกจากอยากนอน ผมพยักหน้าทันที พนักงานให้กุญแจห้อง เบอร์ สองศูนย์เก้า อยู่ชั้นสอง เขาย้ำว่าห้ามเปลี่ยนห้อง ห้ามขอเปลี่ยน ผมก็คิดว่าเป็นกฎแปลกๆของที่นี่ แต่ไม่อยากถามมาก ความเหนื่อยชนะทุกความสงสัย ผมลากกระเป๋า ขึ้นไปห้อง สองศ นย์เก้า อยู่สุดทางเดินฝั่งซ้าย ตรงข้ามเป็นหน้าต่างยาว มองออกไป เห็นลานจอดรถ กับต้นไม้รกๆ เปิดประตูเข้าไปในห้อง กลิ่นอับนิดๆ ตีจมูกทันที แต่ผมชินแล้ว โรงแรมราคาถูก เป็นแบบนี้เกือบหมด ภายในมีเตียงเดี่ยว ผ้าปูสีขาวแต่ดูเก่า โต๊ะไม้เก่าๆ โทรทัศน์จอตู้เล็กๆ ติดผนัง แอร์เก่า ที่มีเสียงครางหึ่งๆเบาๆตลอดเวลา ห้องน้ำอยู่มุมในสุด ประตูสีเทาอมเหลือง เหมือนใช้มานาน ผมโยนกระเป๋าลงเตียง อาบน้ำ สไลด์มือถือ เช็คงานนิดหน่อย ก่อนจะปิดไฟนอน ทั้งร่างหมดแรง จนแทบหลับไปทันที แต่หลับได้ไม่นาน ผมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียง เหมือนคนเคาะประตูเบาๆ ตอนนั้นราวตีสอง ผมลุกขึ้นนั่ง มองไปที่ประตูห้อง เสียงเงียบไปแล้ว คิดว่าคงหูแว่ว เลยพยายามจะนอนต่อ แต่ยังไม่ทันหลับ เสียงเคาะกลับมาดังขึ้น ผมเดินไปมองช่องตาแมว เห็นแต่ความมืด เปิดประตูดูข้างนอก ก็ไม่มีใคร ทางเดินว่างเปล่า เย็นจนขนลุก กลับเข้ามาในห้อง พยายามจะไม่คิดมาก ปิดประตูล็อกสองชั้น อย่างแน่นหนา ตอนที่กำลังจะเดินกลับไปที่เตียง ผมเห็นเงาผู้หญิง สะท้อน ผ่านกระจกหน้าต่างห้อง เหมือนยืนอยู่ข้างหลังผม แต่พอหันไป ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมบอกตัวเอง ว่านอนต่อเถอะ พรุ่งนี้ต้องเข้าพบลูกค้าตั้งแต่เช้า ตาค่อยๆปิดไป ทั้งที่ใจเต้นแรง จนหลับไป โดยไม่รู้ตัว ในความฝัน ผมเห็นห้องที่ผมนอนอยู่ เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ไฟในห้องสว่างจ้า มีผู้หญิงผมยาว สวมชุดขาวเปื้อนเลือด นั่งกอดเข่าที่มุมห้อง หันหลังให้ผม ร้องให้เสียงสั่นสะอื้น เหมือนคนเจ็บปวด ผมอยากเดินเข้าไปถาม แต่ขาเหมือนโดนตรึงไว้ ขยับไม่ได้ ได้แต่ยืนมอง จนเธอค่อยๆ หันหน้ามาช้าๆ หน้าของเธอเล็บเป็นรอย เหมือนโดนทุบ จนกระดูกแหลก ตาเบิกโพลง ปากฉีกกว้าง เหมือนกำลังหัวเราะ และร้องไห้พร้อมกัน ผมสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ใจเต้นโครมคราม เหลือบมองนาฬิกา เป็นเวลาตีสามกว่าๆทั้งห้องมืดสนิท แต่แอร์ยังครางเหมือนเดิม ผมรีบสวมสายสิญจน์ที่แม่ให้ติดตัว สวดมนต์เบาๆอยู่เกือบชั่วโมง จนเช้า พอได้ยิน เสียงคนเดินข้างนอก เสียงรถสตาร์ทเสียงพนักงานคุยกัน ผมจึงรู้สึก เหมือนกลับมาอยู่ ในโลกปกติอีกครั้ง เช้านั้นผมรีบเช็คเอาท์พนักงานกะเช้า เป็นผู้หญิงสูงวัย ท่าทางใจดี ผมถามเล่นๆว่า
ห้อง สองศูนย์เก้า มีคนเคยมาพักเยอะไหมครับ
เธอยิ้มแปลกๆก่อนตอบว่า
ห้องนั้นปกติไม่ได้ปล่อยให้ใครพักหรอกจ้ะ แต่เมื่อคืนเต็มหมดเลยจำเป็นต้องให้คุณพัก ขอให้คุณทำบุญให้เขาด้วยนะ
ผมขนลุกทั้งตัว รีบพยักหน้า รับใบเสร็จ แล้วเดินออกมา ไม่อยากฟังอะไรต่ออีกแล้ว คืนนั้น ผมค้างบ้านลูกค้าแทน อยู่ทำงาน จนจบงาน วันถัดไป ก่อนขับกลับกรุงเทพ ด้วยความโล่งใจ ว่าจะไม่ต้องเจอ เรื่องหลอนอีก แต่พอกลับมาถึงบ้าน ผมลองค้นหา ในอินเทอร์เน็ต ด้วยความอยากรู้ ใช้คำค้นว่า โรงแรมผีสิง กาญจนบุรี เจอบทความเก่า ในเว็บข่าวท้องถิ่น ลงข่าวเมื่อสามปีก่อน มีรูปห้องโรงแรมที่ดูคล้ายกับห้อง ที่ผมเพิ่งนอน ข่าวบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง มาฆ่าตัวตาย ในห้องพักของโรงแรมราคาถูกแถวนั้น เหตุเกิดช่วงดึก แขกห้องข้างๆได้ยินเสียงร้องไห้แต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู จนเช้า พนักงานเปิดห้องเข้าไป เจอศพ ในสภาพนั่งกอดเข่ามุมห้อง หน้าถูกทุบเละด้วยของแข็ง เลือดสาดเต็มผนัง ตำรวจบอกว่า เธอมีปัญหาชีวิต ถูกแฟนทำร้าย ขู่จะฆ่า จนหนีมาซ่อนตัวที่นี่ ผมปิดคอมพิวเตอร์ทันที ขนลุกไปทั้งตัว จำได้ว่าตำแหน่งห้อง กับมุมห้องที่เห็นในข่าว เหมือนกับห้องที่ผมอยู่ทุกอย่าง ตั้งแต่วันนั้น ผมเลิกพักโรงแรมสุ่มๆตามข้างทางเด็ดขาด ถึงจะงบน้อย ก็จะนอน ที่ที่มีชื่อเสียงหน่อย ดีกว่าต้องเจอ เรื่องที่อธิบายไม่ได้แบบนั้นอีก ทุกครั้งที่ผมเดินทาง ไปกาญจนบุรี ผมจะหลีกเลี่ยงเส้นทางเดิม และไม่มองหาโรงแรมเล็กๆที่ไม่มีชื่ออีกเลย เพราะผมยังจำได้ดี ว่าตอนฝัน เธอพูดกับผม เสียงสั่นสะอื้นว่า
อย่าทิ้งฉัน อยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม
ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่อยากให้นังขวัญเล่า ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดเรื่องหลอนจากเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ